สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ พาพี่พาน้องมากินครับ ปิ้งหนูตำบักถั่วพี่น้อง เอาหนูบ่จ้า เพิ่นว่า ระเบ้อโฆษณาเลยครับ มีหนูเป็นหนูนาเฮาครับ หนูนาหนูพุก ปิ้งบ้านๆ เฮาพี่น้อง
ลูกหนูพุกนี่
ได้ตา โอ้ ลูกมันบ่ ผู้ละตัวก็ระเบ้อครับ พ่อดำเอาตัวใหญ่ ระเบ้อเอาตัวน้อย นี่ จะแซ่บ หนังกรอบบ่
โอ้โห หมูกรอบเลย
ปิ้งสุกมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ ครับ ใส่กับตำบักถั่วปีพี่น้องเบิ่ง ตำบักถั่วปี ใส่มะกอก ทั้งมะกอกทั้งมะนาวพี่น้อง เอ้า แซ่บๆ นำกันครับ ได้ผักกับผักแกล้มก็สิเป็นผักสะเดา สะเดาหวาน บ่มีจักเทื่อครับ ขมคือเก่า แซ่บๆ มา ลงมือเลย พี่น้องผู้สนใจครับ ใต้คอมเมนต์มาเลยพี่น้องเด้อ พิมพ์คำว่าสนใจไว้ เดี๋ยวตอบให้ โอ้ เนื้อฉ่ำๆ เลย เอาขาตัวก่อน ตัวใหญ่ๆ
โอ้โห
พี่น้องว่ากินอะไรพ่อดำกินบ่เป็น เบิ่ง พ่อดำสิกินให้เบิ่ง มือนี้จับขา เอาบ่วงขึ้นมา ซดบักถั่วปีครับ
แบบ
เปิดติ๊บเขา
อ๋อ
ย่างหนูฮ้อนๆ ใส่กับตำบักถั่วเผ็ดๆ หนูบ้านๆ เฮาครับ
อร่อยจริงๆ นะเนี่ย
มีจำนวนจำกัดนำ มันหอมเลย ตำถั่วปีก็แซ่บแล้ว